ทุกคนตรงนี้จะอยู่วัดในตำนานของลำปางวัดศรีชุมไม่ไกลแต่เราเจอชิบาชา ทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะหาว่าอวดแต่ของกิน ตรงนี้ก็มีวัดในนามในตำนานที่ไฟไหม้ดังมากสมัยก่อนเนี่ยฮะเลี้ยวขวาไปตรงสี่แยกเลี้ยวซ้ายก็เป็นศาลหลักเมืองจะไปวัดสักการะนะพระนิรโรคันตรายหนึ่งในสี่ของประเทศนะฮะที่อยู่ประจำภาคจำทิศของที่ปกป้องคุ้มกันนะฮะแต่เรามาที่นี่ก่อนเราเราแบบตื่นเต้นมากเจอชิบาชานี่มีทั่วประเทศเลยนะทุกคนจ๋านี่เมนู signature ของเขาตกลงเมนู signature ของหนูอะไรนะอีกทีหนึ่งมีชานม brown sugar และนอกนั้นก็ทุกอย่างอร่อยหมดทุกคนจ๋านี่ฮะ
ใช่ค่ะทุกอย่างอร่อยหมดค่ะ
อ่าทุกอย่างอร่อยหมดเลยเปิดทุกวันไหมลูก
เปิดทุกวันค่ะปิดวันอาทิตย์ค่ะวันเดียว
อ่า
จันทร์ถึงเสาร์เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่ม
ถึงสองทุ่มเลยทุกคนตรงนี้ตรงข้ามกับเยื้องๆกับลำปางกัลยาณีชิบาชาทุกคนดูหน้าตาก่อนอ่ะนี่หน้าตาดีและบรรยากาศด้านหน้าเนี่ยนั่งได้มี Wi-Fi ทุกคนใครจะนั่งออนไลน์ทำงานไปด้วยแล้วก็ชิลไป Open Air นะฮะเย็นสบายนะฮะข้างในมีห้องแอร์ด้วยจ้ะทุกคนจ๋านะฮะไปข้างในมีห้องแอร์ด้วยทุกคนนี้เรามองข้ามไปได้ยังไงทุกคนจ๋าอุ้ยอลังการหรูหราหมาเห่ามากนี่ฮะเป็นเหมือนอยู่บ้านเลยทุกคนสวยงามนะฮะเลิศมากทุกคนเนี่ยต้องบอกให้ชาวโลกรู้คาเฟ่เลิศๆน่ารักน่ารักแบบเนี้ยบางทีเนี่ยดีงามอยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่บอกต่อเนี่ยชาวโลกจะรู้ไหมถูกไหมอ่าตรงเนี้ยวัดศรีชุมออกไปสี่แยกนี้เลยตรงไปก็บ้านป่องนักที่ถ่ายละครช่องสามยาย่านัทเอ่อกับเจมส์จิเขามาถ่ายเรื่องหนึ่งในซวงไงหนูรู้จักไหมบ้านป่องนัก
ข้างในมีแอร์ค่ะ แค่สามทางค่ะ
ที่รอเก้ามาประทับค้างแรมหนึ่งคืน
ค่ะอยู่ อยู่ทางค่ายสุรศักดิ์มนตรีค่ะ
ตรงค่ายสุรศักดิ์ ที่ไปมาแล้วสวยมากถ่ายละครไงยาย่า
อ๋อใช่ค่ะ
ยาย่ากับเอ่อเจมส์จิมาถ่ายละครเรื่องหนึ่งในซวงแล้วก็ยายเอ่อ
ที่ลำปางถ่ายละครเยอะนะพี่
เจมส์จิ ใช่ไหมอืมแล้วสวยมากบ้านบ้านป่องนักที่รอเจ็ดก็มารอเจ็ดมานอนประทับเป็นเดือนเลยนะกับพระนางเจ้าลำไพพันนีงั้นลำปางมีแต่ดีๆมากๆงั้นทุกคนเที่ยวในเมืองลำปางนอกเมืองก็น้ำตกแจ้ซ้อนบ่อน้ำร้อนก็แวะมาในเมืองมาเจอเนี่ยหาชิบาชาอย่างเนี้ยฮะปั่นจักรยานของรีสอร์ทที่เก้าลำปางอ่ะหนูไม่เคยได้ยินแน่ไม่คุ้นชื่อนี้เพราะว่าเป็นโรงแรมที่อยู่อีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งตรงนั้นที่นากวบนอกเมืองไปสองกิโลทุกคนว้ายนี่อะไรทำไมหน้าตาดีจังเลยเมนูที่นี่มีแต่หน้าตีน่าทาน
ใช่ เป็นเมนูใหม่ค่ะอันนั้นจะเป็นคาราเมล choco กับสตรอเบอรี่ choco ค่ะ
อ่าใครชอบแนวช็อกโกแลตใช่ไหมฮะสตรอเบอรี่เนี้ยเออเนี่ยเราสีสันน่าทานอร่อยแน่นอนทุกคนจ๋านี่ฮะ
นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ
นมสดสตรอเบอรี่ก็อร่อยนะฮะทุกคนแต่ที่แน่ๆคือลำปางหนูเป็นคนลำปางโดยตรงไหม
ไม่ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
พิษณุโลกค่ะ
ใกล้ๆแล้วหลง
ใกล้ๆค่ะ
หลงรักอะไรที่ลำปางจ๊ะ
อากาศดี
อากาศดีแล้วคำขวัญประจำจังหวัดจำได้ยัง
โอ้
ถ่านหินลือชา ต่อสิ
มาเรื่อยๆมันจำได้ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
<laughs> รถม้าลือลั่น แล้วถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นเอ่อพิษณุโลกกับหนูจำคำขวัญได้ไหม
ไม่ค่ะเพราะหนูอยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว
เมื่อ อันนี้ไงเออแหล่งกำเนิดพระนเรพระนเรศพระพุทธเอ่อพระพุทธชินราชงามเลิศแหล่งกำเนิดพระพุทธแหล่งกำเนิดพระนเรศวรอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ล้วนงามเลิศอะไรเงี้ยก็เป็นคำผานที่คล้องจองกันแล้วของดีๆเยอะพิษณุโลกก็ไม่ไกลนี่จากที่นี่กี่กิโลเองลูกกี่กิโลจากลำปางจากชิบาชาแห่งนี้
สามร้อยค่ะ
สามร้อยเลยเหรออืมก็พอสมควรเลยนะ
ค่ะ มันจะมีสองเส้นทางค่ะที่ไปได้จะมีเส้นทาง
อ่า สองเส้นทาง
ไปทาง ทางเอ่อสบปากเผิงค่ะแล้วก็จะมีเส้นทางหนึงคือทางแพร่
อ่า อุ้ยมันจะตัดแล้วเหรอเนี่ยจ้ะทางแพร่ก็ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคสำหรับคลิปสั้นดูสิมือลืมลบเมมทุกคนโอเคสำหรับคลิปสั้นคุณภาพนิชิบาชาลำปางเขรางนครเมืองรถม้าไก่ขาวนะฮะทุกคนนี่ นะฮะเลิศมาก นะคะ นี่ฮะ